สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nana Feel Good Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคำทำนายดวงประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ ของท่านที่มีลัคนาราศีเกิดอยู่ในราศีมกรนะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ การงานนะคะของคุณในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมกรนะ จะบอกว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ ไม่ง่ายไม่ง่ายสำหรับคุณ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป คืออย่างนี้มันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเนาะ แต่ว่ามันก็ดูแล้วมีทางแก้ไขแก้ปัญหาได้นะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยศักยภาพของคุณ ขอให้คุณตั้งสติให้ได้ เอาอย่างแรกก่อนนะคะสำหรับบางคน อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง จบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วไปเริ่มอะไรใหม่ๆอย่างเช่นนะบางคนอาจจะ ก่อนหน้านี้ยืดเยื้อเรื้อรังอยากจะลาออกไม่ออกดีลังเลตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ยเดือนนี้คุณอาจจะตัดสินใจได้ แล้วมีการลาออกจากงานเดิมแล้วไปเริ่มต้นใหม่ ที่บริษัทใหม่องค์กรใหม่ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ ลาออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ เพราะมันมีเห็นพลังงานของการอัปเกรดอะไรบางอย่างอยู่ นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่ก่อนหน้านี้อาจจะอยากลาออกไม่กล้า เพราะดูรู้สึกมันมีภาระหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจเราก็ไม่ได้อยากทำงานที่นี่แล้วแหละ จนพอมาเดือนนี้ปุ๊บ มีคนมาแนะนำมีคนมายื่นข้อเสนอหรือชักชวนคุณไปทำงานด้วย แล้วคุณก็เลยตัดสินใจได้ มันจะเป็นลักษณะการจบปัญหา ที่มันยืดเยื้อเรื้อรังทำให้คุณอึดอัดใจมานาน แล้วเป็นการไปเริ่มต้นใหม่ที่ โอเค การเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ใช่ว่าไปที่ใหม่หรือทำธุรกิจเองหรือ ไปทำงานบริษัทใหม่แล้วทุกอย่างจะราบรื่น แต่มันจะดีขึ้น อย่างน้อยๆอ่ะมันดีกว่าที่เดิมที่คุณอยู่แน่นอน เพราะที่เดิมที่คุณอยู่มันคือเดทแล้วอ่ะ คือ มันไม่ได้แล้วอ่ะ ใจมันไม่ได้ อยู่ไปก็อึดอัด แต่เราต้องอยู่เพราะมีภาระ มีความรับผิดชอบ หรืออาจจะเป็นพันธะผูกพันอะไรบางอย่าง สัญญาอะไรแบบนี้ทำให้เราไปไม่ได้ แต่พอเราได้รับข้อเสนอใหม่มา หรือว่า มีเป้าหมายใหม่ มีธุรกิจตัวใหม่ มี แผนอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น มันจะมีลักษณะของการอัปเกรด การปรับปรุง การได้รับการเชื้อเชิญชักชวนไปทำสิ่งที่มัน ตอบโจทย์เรามากขึ้นในด้านการเงินความมั่นคงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จริงๆไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันมีที่เราต้องปรับตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ คุณมีศักยภาพมากพอ ปัญหามันไม่ได้ใหญ่เกินตัวคุณหรอก อย่างน้อยก็คือมันได้จบปัญหาเดิมๆ มันไม่ต้องยืดเยื้ออีกต่อไปนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นในลักษณะที่คุณจะต้องจบในเรื่องของ มีลูกค้าบางคนจากคุณไปแล้วก็มีลูกค้าใหม่เข้ามา หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง Product สินค้า หรือแม้กระทั่งการปิดสาขาหนึ่งเพื่อไปเปิดอีกสาขาหนึ่งที่ใหม่อะไรแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเปลี่ยน Product ก็ได้นะ บางคนเคยขายสินค้า A อยู่ แล้วมันไม่ดีแล้วมันยืดเยื้อมานานแล้ว แต่เราก็กังวลว่าเอ้ยเราคิดไม่ออกว่าเราจะขายอะไรสินค้าใหม่ แต่คุณจะได้ไอเดีย หรือคุณจะได้คำแนะนำหรือคุณจะไปเจอ Product ใหม่ซัพพลายเออร์ใหม่ที่ทำให้คุณสามารถกลับมาขายดีได้อีกครั้งหนึ่งอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของการเรียนสำหรับบางคนมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคือคุณมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยได้นะคะหรือไปเรียนอะไรที่เป็นเฉพาะทางไปเรียนทักษะเฉพาะอะไรแบบเนี้ยแต่มันจะเป็นในลักษณะที่มันจะต้องไปเรียนแบบไกลบ้านหรือไกลจากที่อยู่ปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นไปในทางที่ดีเป็นไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ การงานการเรียนพูดไปแล้วเนาะใครที่หวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะยากนิดหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เปลี่ยนแบบจบเลยจากที่เดิมไปสู่ที่ใหม่ เปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งแต่มันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในแง่ที่แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังรอตรงนี้อยู่อาจจะยังต้องรอต่อไปก่อนนิดนึงนะคะอดทนไว้แต่ปัญหาก็คือว่าใครที่ยังไม่ได้งานใหม่แล้วรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราเดทแบบว่าเราเบื่อที่นี่มากแต่เรายังออกไม่ได้โดยที่ถ้าไม่มีที่ใหม่ห้ามออก ต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าเป็นคนที่อย่างที่พูดไปตอนแรกว่ามีคนแนะนำมีคนมา offer อย่างเงี้ยไปได้นะคะแต่ถ้าคุณยังไม่มีคุณเตรียมความพร้อมคุณอัปเกรด upskill ตัวเองโดยการไปศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อรอรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะ แต่ถ้าคุณออกไปตอนนี้โดยที่คุณไม่มีงานใหม่สำรองรออยู่เลยไม่มีธุรกิจไม่มีอะไรรออยู่เลยคุณจะว่างงานไปอีกยาวแล้วเดี๋ยวมันจะอึดอัดแล้วมันจะเครียดแล้วมันจะ เขาเรียกว่าอะไร บริหารจัดการยากในภายหลังหรือไปหางานทีหลังมันจะยากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะที่เป็นเคสที่ยังไม่ได้มี offer ใหม่เข้ามาให้อดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีมกรนะคะเดือนนี้จะบอกว่าจริงๆการเงินคุณค่อนข้างสดใสนะเรียกได้ว่ามั่นคงอ่ะหลายๆคนถ้าพื้นดวงดีๆก็คือมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ นะคะ อย่างเช่นขายที่ได้ขายบ้านได้หรือขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆได้อะไรแบบนี้โอเคเลยนะคือเรียกได้ว่าความบักบั่นความมุ่งมั่นของคุณน่ะไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะยังไงได้รับผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อดีเลยทีเดียวเชียวแหละ นะคะแล้วก็สำหรับบางคนที่เหมือนกับรอที่จะได้เงินบางส่วนคืนอาจจะเป็นเงินที่เราเคยให้เขากู้ยืมไปหรือเงินที่มีคนติดเราหรือลูกค้ายังไม่จ่ายอะไรแบบเนี้ยมันจะได้คืนกลับมาในเดือนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะหาช่องทางใหม่ๆเพิ่มช่องทางโอกาสในการทำเงินอย่างเช่นอาชีพเสริม อะไรอย่างเงี้ยทำได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่เหมือนกับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของออนไลน์ทำเป็นอาชีพเสริมงานอดิเรกไปด้วย อย่างเช่นทำงานประจำอยู่อันนึง คือในที่นี้คือหมายความว่าคุณจะต้องมีงานที่มั่นคงอยู่ตัวนึงนะ อันนี้ห้ามปล่อยนะ ไม่ใช่ว่าแบบเทงานประจำแล้วออกมาแบบเริ่มต้นใหม่อะไรขนาดนั้นนะ อันนี้ในที่นี้นะในแง่ของการเงินนะคะ ก็คือหมายถึงว่าคุณอาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วคุณก็ เอานู่นเอานี่มาขายอะไรเพิ่มเติม หรือว่าให้ความรู้หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางออนไลน์เพิ่มเติมอย่างเงี้ยทำได้นะคะ แล้วก็ ใครที่ คาดหวังในเรื่องของ การเงินบางอย่างที่โปรเจกต์ <coughs> หรือว่างานเนี้ยคุณอาจจะหยิบจับทำมานานแล้วมันกำลังจะมาถึงจุดสิ้นสุด มันกำลังจะถึงดีลที่ได้รับเงินก้อนสุดท้ายอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ ก็มีโอกาสจะได้รับภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ คือเงินขาเข้าเท่าที่ดูไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ทำงานหนักหน่อยแต่ว่าได้คุ้มค่าไม่ได้เหนื่อยฟรีแน่นอน เงินที่เรารอคอยเงินตกเบิก เงินที่คนค้างจ่าย เดี๋ยวก็จะได้รับกลับมานะคะ รายได้เสริมมีโอกาสทำได้ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับ ลูกหลานหรือบริวารหรือคนในปกครองของคุณหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับใช้เงินไปเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลบริวาร นะคะอาจจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการ ให้การศึกษาหรือซื้อของให้อะไรแบบนี้นะแต่มันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่หรอกแต่ว่าถ้าวางแผนได้เราก็ วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายไว้ก่อนนะคะส่วนใครที่อยากจะขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆมีโอกาสขายได้นะคะมีโอกาสขายได้นะ ความรักของชาวราศีมกรในเดือนนี้นะคะเอาเริ่มต้นจากคนโสดก่อนเนาะ โสดดูทรงแล้วก็ยังโสดต่อไป คนที่มีคนคุย ก็อาจจะยังรู้สึกไม่ถูกใจไม่โดนใจเดี๋ยวเราก็ยังหาคนใหม่ไปเรื่อยๆมันยังเป็นลักษณะของการ มองหาไปเรื่อยๆ มันยังดูไม่ได้ ตกลงปลงใจกับใครหรือคนที่เข้ามาก็ยังไม่ค่อยโอเคบางคนอาจจะแบบแทบไม่มีคนเข้ามาเลยด้วยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนมันออกไปในลักษณะที่เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะ เราดูมีความแบบหลบหลีกคนที่จะเข้ามาอะไรเงี้ยหรือเรารู้ว่ามีคนเล็งเราอยู่แหละแต่เราก็จะทำตัวแบบ low profile เงียบที่สุดอย่ามายุ่งกับฉันอะไรทำนองเนี้ยนะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงหรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบenjoy อยู่คนเดียวตอนนี้เริ่มชินแล้วโอเคใช้ได้ไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ไม่ติดอะไรลักษณะแบบเนี้ยนะคะมันมีพลังงานของการแบบอยู่คนเดียวเยอะนิดนึงนะเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วระมัดระวังนิดนึงก็คือต่างฝ่ายต่างทำงานยุ่ง ต่างฝ่ายต่างต้องใช้ความคิดต่างฝ่ายต่างต้องแบบไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงานมันอาจจะทำให้มีความขัดแย้งอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็คือคุยกันดีๆก็แล้วกันจริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณกับคู่ของคุณน่าจะมีความ ความเขาเรียกอะไร สามารถช่วยเหลือกันได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน การให้คำปรึกษา การระดมสมอง การพูดคุยอะไรแบบนี้ถ้าไปโฟกัสทางด้านนั้นอ่ะ มันจะเป็นประโยชน์มากกว่า แต่ถ้าไปโฟกัสว่าแบบเรื่องการมีเวลาการสวีท การโรแมนติกอะไรอาจจะไม่ได้ในเดือนนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เนาะ ก็ใจเย็นๆกันนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าสำหรับบางคนนะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเวลาเจอกันแบบตัวเป็นๆก็จริง แต่ว่าก็จะได้เจอกันในโลกออนไลน์นะ หรือว่าใครที่เหมือนกับ มีภาระหน้าที่อาจจะต้องห่างกันโดยการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปทำงานต่างประเทศเดินทางไกลอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะการติดต่อทางไกลนะคะ ก็คุยกันให้เยอะนะคะ พยายาม keep relationship อย่าเปิดช่องว่างให้คนเข้ามาจากการที่เราไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ เดี๋ยวนี้โซเชียลอะไรมันง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็นิดๆหน่อยๆ วันหนึ่งก็ text ข้อความเป็นห่วงเป็นใยดูแลใส่ใจอะไรแบบนี้เท่านั้นเอง
นะคะ
ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้ภาพรวมค่อนข้างแข็งแรงดีมากเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเจ็บป่วยก่อนหน้านี้ มันน่าจะฟื้นตัวหายแล้วก็กลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมแล้วดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่แบบก่อนหน้านี้อาจจะมีผ่าตัดมีอะไรเงี้ยมันก็เป็นลักษณะที่เข้าที่เข้าทางแผลผ่าตัดหายราบรื่นนะคะ แข็งแรงดี อาจจะมีปัญหาก็เล็กๆน้อยๆเนาะอย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมนะคะ เนื่องจากนั่งทำงานเยอะอันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้อาจจะเฉพาะเจาะจงนิดนึงไม่ได้เป็นสำหรับทุกคนนะคะ สาวๆอาจจะให้ระมัดระวังในเรื่องของ พวกมดลูกระบบสืบพันธุ์นิดนึงนะ อาจจะแบบปวดประจำเดือนหรืออะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะ สุดท้ายนะคะในส่วนของคำแนะนำจากพี่ไพ่ Oracle นะ จริงๆมันสอดคล้องกับไพ่ทาโร่มากๆนะคะ ซิงกันอย่างไม่น่าเชื่อ อันนี้ไม่ได้เตรียมไพ่นะ <laughs> ก็คือสับได้อะไรก็แปลไปอย่างนั้นนะคะ อย่างแรกก่อนเขาบอกว่า be patient ซึ่งดูจากในรูปเราจะเห็นเป็นต้นไม้ที่มันกำลังงอกเงยเติบโตนึกออกไหมเหมือนกับคนเราอะค่ะ เวลาจะเติบโตก้าวหน้ามันอาจจะอยู่ในจุดที่เราจะต้องเผชิญความแบบอึดอัดความเปลี่ยนแปลง ความแปลกใหม่อะไรบางอย่างบ้าง เขาก็แค่อยากจะบอกว่าให้คุณอดทนเอาไว้ เพราะนี่มันคือส่วนหนึ่ง มันคือ step หนึ่ง มันคือบันไดขั้นหนึ่งของการที่คุณจะเติบโต ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม ก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิม เท่านั้นเองนะคะ ก็แค่ค่อยๆปรับตัวไปเนาะ ส่วนอันที่2 breathe นะคะ ก็คือ หายใจบ้าง พักผ่อนบ้าง พักบ้าง ไม่ต้องหักโหม ออกไปสูดอากาศสดชื่น มีเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองได้อยู่อย่างสงบ นิ่ง ใช้ความคิด enjoy กับสิ่งรอบๆข้างบ้างนะคะ เท่านั้นเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพแหละเนาะ ส่วนอันสุดท้าย express your feelings นะคะ ก็คือ เนี่ยก็อย่างที่บอกไปในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์นะ ใครที่มีคู่ มีคนคุย มีอะไรก็แล้ว แต่เราพยายาม แสดงออกความรู้สึกของเราให้เขารับรู้ความรู้สึกดีๆอะนะอะไรที่ไม่ดีก็ยังไม่ต้องเนาะ <laughs> เลือกพูดแต่เรื่องดีๆพูดจาแบบน่ารักภาษาดอกไม้เป็นห่วงเป็นใยคือบางทีเราคิดแต่เราไม่แสดงออกเขาก็ไม่รับรู้ บางอย่างมันคำพูดเล็กๆน้อยๆทานข้าวหรือยังวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมอะไรแค่เนี้ย มันก็สามารถทำให้จิตใจของคนฟังมัน ชุ่มชื่นได้แล้วมันก็มีพลังต่อ ในการที่จะก้าวหน้า move on ทำอะไรต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรดีๆมีเรื่องดีๆมีเรื่องมีความสุขก็ไปเล่าให้คนที่เรารักคนที่เราแคร์ฟังเท่านั้นเองนะคะดีมากๆเลยนะสำหรับเดือนนี้ ใครที่เจอปัญหาอึดอัดติดขัดก็อดทนนิดนึงเท่านั้นเองนะคะปรับตัวไปเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวราศีมกรนะที่รับฟังมาจนจบนะคะขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะอย่าลืมกดเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ